คืนนี้ตีสามพาคุณผู้ชมมาสำรวจบรรยากาศค่ำคืนแรกที่กรุงเทพมหานคร ประกาศห้ามรถบรรทุกที่ไม่อยู่ในบัญชีสีเขียว เข้าพื้นที่วงแหวนรัชดาภิเษก โดยตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาทีมข่าวได้ลงพื้นที่มาสำรวจการจราจร บริเวณถนนรัชดาภิเษกช่วงก่อนถึงเวลาประกาศห้ามรถบรรทุกเข้าพื้นที่ พบมีรถบรรทุกบางส่วนยังสัญจรผ่านถนนเส้นนี้นอกจากนี้ยังมีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบบนถนนพระรามสามในช่วงระยะเวลาที่ประกาศห้ามเข้าพื้นที่แล้ว เบื้องต้นก็พบรถบรรทุกซึ่งอาจจะเป็นรถบรรทุกที่ลงบัญชีหรือไม่อยู่ในบัญชีสีเขียวเข้าใช้พื้นที่ในช่วงเวลาที่มีการประกาศห้าม สำหรับมาตรการนี้นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ยกระดับมาตรการสู้ฝุ่นในกรุงเทพมหานครห้ามรถบรรทุกเข้าพื้นที่เขตควบคุมฝุ่นโดยเฉพาะรถบรรทุกหกล้อที่ไม่ได้อยู่ในบัญชีสีเขียวห้ามเข้าในเขตถนนวงแหวนรัชดาภิเษกยกเว้นรถ อี วี รถ เอ็น จี วี รถยูโร ห้าถึงหก เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มกราคมเวลาเที่ยงคืนหนึ่งนาทีถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะมีการบันทึกภาพกล้องวงจรปิดที่มีอยู่ สองร้อยห้าสิบเก้า ตัวรอบถนนวงแหวนและใช้กล้อง เอ ไอ อ่านทะเบียนรถซึ่งที่ผ่านมาได้ทดสอบระบบไปแล้วโดยหากพบว่ารถที่ไม่ได้อยู่ในบัญชีสีเขียวเข้ามาในพื้นที่ต้องถูกระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน สองพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและหากตรวจสอบพบว่ารถคันดังกล่าวขับไปยังไซต์งานก่อสร้างใดจะไปแจ้งเตือนโดยหากไม่ปฏิบัติตามคำสั่งก็จะให้ปิดไซต์งานก่อสร้างนั้น